เมื่อพูดถึงจังหวัดกาฬสินธุ์เราก็มักจะนึกถึงจังหวัดเล็กๆที่เป็นเมืองผ่านแต่จริงๆแล้วจังหวัดเล็กๆแห่งนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวซ่อนอยู่อีกมากมายตามเราไปดูกันเลยดีกว่า สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดกาฬสินธุ์จ้าด้านหลังก็คือโปงลางนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ที่หลายๆคนคิดว่าเป็นจังหวัดเล็กๆแล้วเป็นเมืองผ่านเรามาดูกันว่าจังหวัดนี้จะมีอะไรให้เรากินเราเที่ยวกันบ้างนะครับไปกันเลยจ้าไป ตลาดเช้ากาฬสินธุ์เป็นที่แรกที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดนะครับ เพื่อดูวิถีชีวิตและอาหารการกินของคนในท้องถิ่น ในแต่ละจังหวัดก็จะมีของกินที่แปลกอร่อยรสชาติแตกต่างกันออกไป และคุณอาจจะชอบอาหารการกินของจังหวัดนี้ก็ได้นะครับ และนี่คือหนึ่งจุดท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็คือพิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับหรือชื่อเก่าก็คือพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวนะครับซึ่งเป็น สถานที่ที่ขุดค้นพบซากไดโนเสาร์นะครับซึ่งเป็นคล้ายๆกันกับที่ขอนแก่นนะครับแต่สถานที่ที่แตกต่างกันระหว่างสองที่นี้ก็คือ ที่ กาฬสินธุ์นี้นะครับจะเป็นลักษณะของการสร้างพิพิธภัณฑ์ครอบลงบนหลุมขุด ซากฟอสซิลไดโนเสาร์เลยแต่ที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่ว่าเอาฟอสซิลของ ไดโนเสาร์นะครับที่ขุดที่หลุมขุดมาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์แต่ถ้าอยากเห็นหลุมขุดต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณ สามถึงห้า กิโลบนเขานะครับแต่ที่นี่ เขาจะสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ครอบลงไปกับ หลุมขุดเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันจ้ะไป พิพิธภัณฑ์สิรินธรถือเป็นแหล่งรวบรวมฟอสซิลที่ขุดพบในพื้นที่แห่งนี้นะครับและยังเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงบนพื้นที่ขุดค้นพบจริงให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชมแล้วก็ศึกษาโครงกระดูกต่างๆของไดโนเสาร์อีกด้วยนะครับและความอลังการของพิพิธภัณฑ์สิรินธรแห่งนี้ก็ถือว่าไม่น้อยหน้าพิพิธภัณฑ์ต่างๆในประเทศเลยทีเดียวนะครับ เวลาเปิดปิดของพิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับก็จะเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นหรือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับหากเพื่อนๆหรือคุณผู้ชมจะมาเที่ยวก็เช็ควันเวลาให้ดีนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสที่เข้าชมซากฟอสซิลไดโนเสาร์ที่งดงามแล้วก็ดูน่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากนะครับ และตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินหนึ่งจุดท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็คือสะพานเทพสุดานะครับหรือที่เป็นที่เขาเรียกกันแถวนี้เขาเรียกว่าสะพานข้ามแม่น้ำไอ เขื่อนลำปาวอ่ะตรงเนี้ยนะฮะเป็นสะพานที่ถือว่าสะพานตัวยาวตัวยาวสุด ตัวหนึ่งเลยของที่ กาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ สะพานสะพานตัวเนี้ยสร้างมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะฮะก็ถือถือซะว่าณตอนนี้ก็ประมาณเกือบสิบปีแล้วนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่สะพานกันว่าสะพานนี้จะ ยาวสมชื่อไหมแล้วก็สวยแค่ไหนกับบรรยากาศของเอ่อแม่น้ำเขื่อนลำปาวในเขื่อนลำปาวนะครับไปดูกันจ้ะ สะพานเทพสุดานี่นะครับเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กที่ใช้ข้ามเขื่อนลำปาวเขื่อนดินที่มีขนาดใหญ่ของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะครับถือเป็นสะพานข้ามน้ำจืดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับมีความยาวอยู่ที่ สองพันสี่สิบ เมตรเชื่อมต่อกาฬสินธุ์ไปถึงอุดรและหนองคายกันเลยทีเดียวครับ แล้วด้วยความที่มีบรรยากาศและวิวทิวทัศน์ที่สวยงามจึงทำให้สะพานเทพสุดาแห่งนี้เป็นที่นิยมและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์อีกแห่งหนึ่งด้วยนะครับ อีกที่หนึ่งที่มีความสำคัญมากและไม่ควรพลาดนะครับก็คือเมืองโบราณฟ้าแดดสงยางพระธาตุยาคูนั่นเองครับ จากอาณาเขตและซากโบราณสถานต่างๆนะครับชี้เห็นว่า บริเวณนี้เป็นเมืองโบราณและพระธาตุยาคูนี้ยังถือเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกาฬสินธุ์อีกด้วยนะครับ และพระธาตุยาคูนี้จะมีพิธีสรงน้ำพระธาตุตรงกับวันวิสาขบูชาของทุกปีอีกด้วยครับ และเมื่อเที่ยวแล้วก็ได้เวลาแวะทานอาหารร้านอร่อยที่เปิดบริการมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับร้านนี้ชื่อสุกี้เฮาส์กาฬสินธุ์นะครับอยู่ใจกลางเมืองกาฬสินธุ์เลยนะครับบอกเลยว่าร้านนี้รสชาติเข้มข้นและไม่ผิดหวังจริงๆและสถานที่ต่อไปคือวัดพุทธนิมิตภูค่าวนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์เป็นวัดที่มีพระพุทธไสยาสน์ตะแคงซ้ายนะครับซึ่งแกะสลักจากก้อนหินทรายเป็นศิลปะแบบเขมรมีอายุประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าปีนะครับและได้รับการจดทะเบียนจากกรมศิลปากรแล้วด้วยนะครับ นอกจากพระพุทธไสยาสน์ตะแคงซ้ายแล้วนะครับวัดนี้ยังมีเจดีย์มหาธาตุที่สร้างขึ้นจากหินทรายแบบศิลปะเขมรซึ่งภายในมีความสวยงามและยังเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุอีกด้วยครับ ผาเสวยเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินและชมทะเลหมอกของจังหวัดกาฬสินธุ์ในช่วงหน้าหนาวนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวมักจะนิยมมาถ่ายภาพทะเลหมอกตรงบริเวณนี้ และที่สำคัญที่ผาเสวยนี้ยังเคยเป็นจุดพักแวะเสวยพระกยาหารของในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกด้วยนะครับเมื่อเที่ยวแล้วเราก็จะหาอาหารท้องถิ่นที่คนกาฬสินธุ์นิยมกินกันนะครับ นั่นก็คือก๋วยจั๊บครับ แล้วร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านอร่อยร้านหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งอยู่ตรงหน้าวัดสว่าง คนกาฬสินธุ์จะนิยมมาทานกันตอนเช้านะครับ ร้านนี้บอกเลยว่าให้เยอะน้ำซุปอร่อยมากๆเลยครับ
และทั้งหมดนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่กินแล้วก็ที่เช็คอินในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครผ่านมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์อย่าคิดว่าเป็นเมืองเล็ก ๆ แล้วจะไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวหรือแหล่งที่กินที่เช็คอินนะครับ ถือว่ามีมีให้เราเที่ยวได้เยอะมากมายเลยนะครับ และยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง guyuptome ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ